เปิดได้สองเดือนค่ะ อยากทำให้มันแปลกไงไม่อยากเหมือนคนอื่นเขาอันนี้จะเอาเป็นน้ำยาอะไรดี อันนี้กะทิกะทิหมดเลยนะเป็นแบรนด์ของเราเองด้วย ก็เสียงตอบรับก็ดีนะพี่ก็คือเหมือนเป็นชุดปกติก็จะมีแค่ลูกชิ้นถ้าส่วนมากเลยนะคะที่เราเคยเห็นก็จะมีแค่ลูกชิ้นเพิ่ม อันนี้ก็จะเป็น signature ของร้านก็จะมีเป็นปลาหมึกไข่ ส่วนมากจะมาจากเพจ มาตามเพจค่ะถ้าเสาร์อาทิตย์ก็จะเยอะหน่อย อยากเราคิดจะแตกต่างเราไม่อยากเหมือนคนอื่นผสมได้ ร้านขนมจีนน้ำยาปลาหมึกไข่ไส้ทะลักค่ะ ตลาดเจ้าพรหมค่ะ
ขนมจีนน้ำยาปลาหมึกไส้ทะลัก ตลาดเจ้าพรหมอยุธยา
มีกะทิกับน้ำยาป่าแล้วก็มีแกงเขียวหวาน เปิดได้สองเดือนค่ะ ค่ะอยากทำให้มันแปลกไงไม่อยากเหมือนคนอื่นเขา ใช่ค่ะเป็นแบรนด์ของเราเองด้วย ก็เสียงตอบรับก็ดีนะพี่หลายคนก็กลับมาทานต่อ ก็คือเหมือนเป็นชุดปกติก็จะมีแค่ลูกชิ้นถ้าส่วนมากเลยนะคะที่เราเคยเห็นก็จะมีแค่ลูกชิ้นเพิ่มอันนี้ก็จะมีไข่เป็นชุดของเขาก็จะแบบเพิ่มขึ้นมาหน่อยก็มีปลาทอดมันมีลูกชิ้นเพิ่มแล้วก็มีไข่ อันนี้ก็จะเป็น signature ของร้านก็จะมีเป็นปลาหมึกไข่ เซตนี้ก็จะห้าสิบเซตนี้ก็จะเจ็ดสิบห้าแล้วก็จะมีน้ำยาซีฟู้ดก็จะเป็น มีปลาหมึก แล้วก็หอยกุ้งแต่เรายังไม่ได้ทำเมนูลงมีน้ำยากะทิน้ำยาป่าแล้วก็มีแกงเขียวหวาน อันนี้กะทิค่ะอันนี้น้ำยาป่า ส่วนมากจะมาจากเพจ มาตามเพจค่ะถ้าเสาร์อาทิตย์ก็จะเยอะหน่อย ส่วนมากก็จะมีดิว ไลน์แมนพวก food Grab อย่างเงี้ยค่ะเราก็จะได้ตาม เดลิเวอรี่เยอะไม่เหมือนค่ะอยากเราคิดจะแตกต่างเราไม่อยากเหมือนคนอื่น ร้านขนมจีนน้ำยาปลาหมึกไข่ไส้ทะลักตลาดเจ้าพรหมท่ารถตู้เสนาเปิดตั้งแต่แปดโมงถึงหกโมงเย็นค่ะเปิดทุกวันค่ะ